กระตุ้นน้องคริสด้วยท่ารักที่โดนใจ สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวเทคนิคสุดพิเศษมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อใช้ในการร่วมรักหรือ make love โดยท่าทั้ง 3 ท่าที่ผมคัดสรรมาในวันนี้มันจะเป็นท่าที่ช่วยกระตุ้นน้องคริสของคุณ น้องคริสใครยังไม่รู้จักบ้าง น้องคริสย่อมาจาก clitoris คือจุดยุทธศาสตร์ของผู้หญิงที่อยู่ข้างบนเหนือปากทางเข้าช่องคลอดของสาวๆนั่นเองนะฮะบางคนรู้จักแล้วเพราะว่าเคยใช้นิ้วมือช่วยตัวเอง หรือเคยใช้สายน้ำฉีดทำให้มันถึงจุดสุดยอด หรือบางคนอาจจะเอาไอ้จงเจ้าน้องคริสเนี่ยไปถูไถกับหมอนข้างตุ๊กตาอะไรก็แล้วแต่นะฮะจุดนี้แหละมันเป็นจุดสำคัญถ้าเกิดคุณมีเพศสัมพันธ์กับแฟน แล้วคุณสามารถขยับตัวเนี่ยให้จุดเนี้ยมันเสียดสีกับหัวหน่าวของผู้ชายได้ หัวหน่าวคืออะไรหัวหน่าวคือเนื้อโหนกบริเวณสามเหลี่ยมนะฮะสามเหลี่ยมเหนือจากเครื่องเพศของผู้ชายและผู้หญิงนะฮะเขาจะเรียกว่าหัวหน่าว ดังนั้น 3 ท่าที่ผมเลือกมาเนี่ย2ใน 3 จะเป็นท่าที่หัวหน่าวของผู้หญิงของผู้ชายเนี่ยจะกระทบเสียดสีถูกันพอดี และบางทีเวลาผู้ชายเขากระแทกกระแทกกระแทก หรือเวลาเขาบดบดบดลงมาเนี่ยไอ้ตรงเนื้อหัวหน่าวของผู้ชายจะไปโดนกับตรงจุดบริเวณน้องคริสของคุณ แล้วมันจะทำให้ผู้หญิงเสียวมากขึ้น และสามารถนำพาให้ผู้หญิงไปถึงจุดสุดยอดจากการมีเพศสัมพันธ์ได้ท่าที่ 1 ฝรั่งเขาเรียกกันว่า table top table ที่แปลว่าโต๊ะเนี่ยนะฮะ top ที่แปลว่าข้างบน อันนี้ในที่นี้คือเป็นท่าที่ผู้หญิงอาจจะนอนอยู่บนโต๊ะที่แข็งแรงนะผมเน้นนะว่าโต๊ะที่แข็งแรง หรืออาจจะเป็นเตียงแล้วหนุนใช้หมอนหนุนก้นขึ้นมาให้ก้นของคุณสูงขึ้น แล้วผู้ชายอาจจะยืนอย่างเงี้ยบางคนบอกโค้ชคะแฟนหนูสูง 190 สูง 180 จะทำยังไงดีคะก็ให้เขากางขาออกสิฮะกางขาออกนิดนึงนะฮะมันก็จะเตี้ยลงมาแล้ว แล้วคุณก็หนุนหมอนขึ้นมาสูงหน่อยท่านี้นะฮะใช้แก้ปัญหาได้ดีด้วย ถ้าแฟนของคุณหรือตัวคุณเป็นคนร่างอวบร่างอ้วนมีพุงย้อยเนี่ยเวลาอยู่ในท่า table top เนี่ยผู้หญิงนอนอยู่หงายอยู่คุณนึกสภาพท้องมันก็จะไหลไปใช่ปะผู้ชายยืนอยู่ยังไงพุงมันคงไม่ย้อยลงมาจนถึงปิดน้องเค มันจะเป็นท่าที่ถนัดเลยไม่ติดพุง หรือถ้าคนหุ่นดีอยู่แล้วเป็นซิกแพคทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยใช้ท่าเนี้ยบริเวณหัวหน่าวของคุณและเขาระหว่างที่ผู้ชายสอดใส่เข้าไปแล้วจังหวะกระแทกเนี่ยมันจะทำให้ถูกโดนบริเวณจุดสำคัญของผู้หญิงพอดีนะฮะแล้วน้องสาวคุณจะ happy ที่ถูกสัมผัสอยู่ตลอดเวลาในขณะที่มีเพศสัมพันธ์กันและจะนำพาให้คุณถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้น จุดที่ 1 ท่าที่ 1 ผ่านไป Table Top มาถึงท่าที่2นะครับเป็นท่าที่เราทำเป็นมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่หนุ่มตั้งแต่สาวคือ Missionary Missionary นะฮะเป็นท่าที่ผู้หญิงนอนหงายผู้ชายนอนคว่ำนอนทับกันนะฮะโดยผู้ชายสอดใส่เข้าไปในน้องสาวผู้หญิงท่าเนี้ยคือถ้าคุณหุ่นปกติไม่ได้อ้วนมากเนี่ยหัวหน่าวของทั้งผู้หญิงผู้ชายจะเสียดสีกันอยู่แล้ว เวลาผู้ชายขยับเสียดสีเวลาขยับมันก็จะทำถ้าเขาทำในจังหวะที่ดีต่อเนื่องไม่ทำหยุดหยุดหรือไม่หลังเร็ว มันก็จะสามารถทำให้ผู้หญิงเนี่ยถูกกระตุ้นทั้งที่ clitoris และบริเวณภายในช่องคลอดได้เป็นอย่างดี มันก็จะทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้ง่าย ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องสังเกตดูด้วยนะว่าน้องเคผู้ชายของคุณเนี่ยเวลาแข็งตัวเต็มที่ของเขาตรงๆอย่างนี้หรือเปล่า หรือของเขาเชิดขึ้น หรือของเขางอลง ถ้าน้องเคแฟนคุณเป็นในลักษณะที่เวลาแข็งตัวแล้วตรงๆอย่างนี้ หรือเชิดขึ้นอย่างนี้ คุณสามารถใช้ ท่ามิชชันนารีได้ดีเพราะหัวหน้าของคุณจะเสียดสีกันแล้วน้องเคจะเข้าไปในช่องคลอดคุณได้ง่ายและไปถูกจุดเสียวภายในด้วยนะฮะแต่ถ้าแฟนคุณลักษณะงอลงเงี้ยใช้ท่านี้ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนไปใช้ท่าอื่นเช่นท่าที่ผู้หญิงอยู่บนหรือ woman on top 2ท่าผ่านไปมาถึงท่าที่ 3 ท่านี้ถ้าใครเคยเป็นนักเรียนผมมาตั้งแต่ 3-4 ปีที่ผ่านมาจะรู้เลยว่าเป็นท่าที่ผมชอบมากเป็นท่า signature ของผมนะฮะคือท่า scoop me up นะฮะ scoop me up เป็นยังไงเป็นท่าที่ผู้หญิงนอนตะแคงหันหน้าไปทางนู้นเสร็จแล้วผู้ชายก็นอนตะแคงประกบเข้าทางข้างหลังแล้วก็อาจจะจับขาผู้หญิงยกขึ้นตอนสอดใส่เพื่อที่จะถนัดแต่ถ้าสมมุติผู้ชายมีลักษณะน้องเคใหญ่และยาวคุณไม่ต้องยกขาผู้หญิงขึ้นกว้างคุณอาจจะให้ผู้หญิงนอนตะแคงเหมือนในท่าพับเพียบงอเข่าแล้วผู้ชายสอดใส่เข้าไปทางด้านหลังท่านี้จะทำให้โดนน้องคริสตรงไหนโดนตรงไหนนะผู้ชายเข้าข้างหลังโดนไงเพราะขณะที่กำลังทำอยู่เนี่ยผู้ชายเขาสามารถอ้อมมือไปกอดตัวคุณไว้แล้วมือผู้ชายเนี่ยนะฮะ and the finger เนี่ยนะฮะจะสามารถไปเขี่ยเล่นบริเวณน้องคริสคุณได้ถ้าเขาไม่ทำคุณก็จับมือเขามาเลยสมมุติเขาใส่เข้ามาแล้วแล้วเขาก็ทำขยับตัวเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะเอามือคุณที่ว่างอยู่จับมือเขามาแล้วก็ไปตะปบตรงนั้นตรงน้องคริสของคุณนะครับแล้วก็บอกพี่คะพี่ขยี้หนูหน่อย <laughs> นะฮะใช้เสียงอ้อนๆหน่อยหนึ่งถ้าใครอ้อนไม่เป็นเนี่ยผมอยากให้สาวๆมาเรียนได้มาเรียนรู้วิธีการอ้อนระหว่างร่วมรักได้ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าอ้อน Advance นะครับคอร์สนี้นะฮะจะมี1บทเรียนที่ผมจะใส่เทคนิคทั้งเสียงทั้งลีลาทั้งวิธีการพูดที่เวลามีเพศสัมพันธ์กันหรือเรา make love กันเนี่ยผู้หญิงจะอ้อนผู้ชายยังไงจะใช้น้ำเสียงยังไงหรือจะใช้คำพูดอะไรที่ฟังแล้วแบบเกิดความเสียวซ่านเกิดความรู้สึกลุ่มหลงลุ่มรักเกิดความรู้สึกร้อนเร่ามากกว่าเดิมเนี่ยนะฮะมีสอนอยู่ในอ้อน Advance ถ้าสนใจอยากอ้อนเก่งโดยเฉพาะเรื่องบนเตียงเนี่ยนะฮะทักมาที่ LINE @trainervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยแต่ถ้าใครมีปัญหาเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าท่าร่วมรักมันไม่ลงตัวอยากจะพัฒนาท่ายากท่าง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ผมแนะนำเลยยิ่งโดยเฉพาะผู้หญิงที่ไม่ค่อยเสร็จหรือผู้ชายเสร็จผู้หญิงไม่เสร็จผู้หญิงเสร็จผู้ชายไม่เสร็จให้ไปเรียนในคอร์สที่ชื่อว่า ฟิน Therapy คอร์สนี้จะเป็นศาสตร์ในการบำบัดเรื่องบนเตียงให้คุณไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเสร็จไม่เสร็จเสร็จช้าเสร็จเร็วเนี่ย ฟิน Therapy จะช่วยแก้ไขให้คุณได้ด้วยการใช้ท่ารักหรือด้วยการที่สอนให้คุณรู้จักสัมผัสจุดเสียวในตัวคุณและตัวเขาสนใจก็ทักมาที่ LINE @trainervic ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันหรือถ้าใครมีปัญหาหรือมีความรู้เยอะแล้วอยากจะปรึกษาเพื่อนผู้หญิงด้วยกันตอนนี้ผมมีกลุ่มลับชื่อว่า Secret Room Plus นะครับเป็นกลุ่มที่รับสมาชิกเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นอายุ 20 ปีขึ้นไปไม่จำกัดอาชีพนะฮะคุณจะเป็นใครมาจากไหนก็ได้แต่คุณมีความรู้จะแบ่งปันให้เพื่อนผู้หญิงคุณสามารถเข้ามาในกลุ่มนี้ได้หรือคุณมีปัญหาไม่รู้จะไปถามใครถามผมก็เขินถามผู้ชายก็เขินอยากจะถามผู้หญิงด้วยกันก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้ได้มีค่าเข้าแค่200 บาทไม่แพงก็ทักมาที่ LINE @trainervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นเดียวกันวันนี้ฝากไว้เท่านี้หวังว่า3ท่าที่ผมเอามาฝากจะทำให้สาวๆมีความสุขหรรษาและถึงจุดสุดยอดกันได้ทุกคนนะครับแล้วเจอกันครับ